ละครชีวิตรัก ผีอีจวน บ้านเดชาบดินทร์เป็นคฤหาสน์ร้อยล้านที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของมาช้านาน เพราะทัชชัยทายาทคนเดียวที่เหลืออยู่เดินทางไปต่างประเทศตั้งแต่เขายังเด็ก นานๆทียายป้อมคนเก่าแก่ถึงจะมาช่วยทำความสะอาดให้ เอาพวกเรา พวกเอ็งอะ คุณทัศจะกลับมาแล้วนะโว้ย มาช่วยกันทำความสะอาดตึกกันเร็ว ท่านมาเดี๋ยวขี้ฝุ่นเข้าหูเข้าจมูกเดี๋ยวจะเป็นเรื่องเอา ท่านจะมาอยู่หรือจะแวะมาจะยาย แค่แวะมาเท่านั้นหรือเปล่า ข้าจะไปรู้หรือวะ ว่าท่านจะอยู่หรือแค่แวะมาดู ก็บ้านของท่าน ปิดเอาไว้ตั้งสิบกว่าปี นานมาก ข้าก็ไม่รู้ว่ายังอยากจะอยู่หรือเปล่า เหล่าคนรับใช้เมื่อไม่มีเจ้านายก็แยกย้ายกันออกไปทำมาหากิน หลายคนอยู่แถวระแวกนั้น ยายป้อมก็ตามคนมาช่วยงาน เพราะลำพังแกเองก็แก่แล้วก็คงจะทำไม่ไหว ยาย คุณทัศน์เนี่ยเขาไปอยู่เมืองนอกนานแล้วล่ะจ๊ะยาย นานแล้วล่ะ ตั้งแต่อายุเจ็ดแปดขวบ สมัยนั้นน่ะเอ็งยังเด็กตัวเท่ากับเปียกนะ แล้วทำไมไปอยู่คนเดียวล่ะยาย อยู่กับใคร ท่านไปอยู่กับป้าของท่านแหละ บ้านหลังนี้เป็นของทายาทที่เป็นผู้ชาย ผู้หญิงเขาไม่ให้ แต่มีคนเล่าลือกันว่า บ้านหลังนั้นเป็นบ้านผีสิงนะยาย คุณทัศน์เขาจะอยู่ได้หรอ ได้สิวะ ก็บ้านท่าน เอ็งก็รีบไปทำความสะอาดเถอะไป ไปเร็วไปช่วยนางเจือ นางหมูมันทำ หุยไม่เอาหรอกจ้ะป้า ป้าก็รู้ว่าฉันเป็นคนกลัวผีแค่ไหน ให้ไปทำความสะอาดบ้านผีสิงนะนะ ฉันไม่ไปหรอก นางนี่ ผีที่ไหนฮะ นางหนิง มันไม่มีหรอก มันก็แค่ข่าวลือ ไม่มีมูลหมามันไม่ขี้หรอกยาย ถ้าไม่มีผี คนจะลือกันได้ยังไงว่ามันมีผี ฉันเนี่ยได้ยินข่าวลือมาตั้งแต่ฉันเด็กๆ จนฉันโตป่านนี้ ข่าวลือก็ยังมีไม่หยุดไม่หย่อน อุ้ยนางหนิงนางนี่นี่ ยายป้อมถอนหายใจ จะว่าไปแล้วตัวเองก็เคยเจอดีเหมือนกัน จึงไม่แปลกหรอกที่หนิงหลานสาวจะไม่กล้าไป เมื่อก่อนบ้านหลังนี้อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข มีคุณหญิงสจีเป็นผู้ปกครองบ้านหลังนี้ ท่านเป็นคนเจ้าระเบียบ ทุกคนกลัวท่านหมด จนกระทั่งนางจวน ลูกของบ่าวในเรือนที่ลาออกไปแต่งงาน แม่มันเอามาให้อยู่ที่นี่ คล้ายขัดดอกเข้ามา แต่นางจวนมันสวย หูตาแพรวพราว ชอบเล่นหูเล่นตากับคนนั้นคนนี้ คุณธีระ พ่อคุณทัศน์น่ะเขาเป็นหนุ่มหล่อ เป็นหนุ่มนักเรียนนอก ใครเห็นใครก็อยากจะมาเป็นดองกับคุณหญิง แต่คุณธีระเกิดไปต้องตาต้องใจนางจวนมันเข้าน่ะสิ ทำให้คุณหญิงน่ะกลุ้มอกกลุ้มใจ ก็ใครมันจะไปรับ ลูกขี้ข้ามาเป็นสะใภ้เอ่งว่าไหมล่ะนางหนิง ไม่เห็นเกี่ยวเลยจ้ะยาย จะเป็นอะไร ถ้าเกิดเป็นคนดีก็รักได้ทั้งนั้นแหละ เอ่ย ฟังต่อให้จบเว้ย พ่อที อีจวนมันเป็นแค่บ่าว ลูกจะไปรักมันไม่ได้นะลูก กระผมรักจวนครับ หม่อมแม่ กระผมรักจวนคนเดียวเท่านั้น รักไม่ได้ แม่มั่นหมายหนูนวลเอาไว้ให้แล้ว พ่อทีจะต้องแต่งงานกับหนูนวล แต่ผมรักจวนนะครับแม่ หม่อมแม่อย่าบังคับใจลูกเลย แม่ไม่ยอม จะให้แม่รับเอาขี้ข้ามาเป็นลูกสะใภ้ได้ยังไง ขายหน้าเขาตาย ถ้าลูกยังดึงดัน แม่จะตีมันให้ตายเลยคอยดูสิ อย่านะครับหม่อมแม่ อย่าทำจวน งั้นก็ต้องแต่งงานกับหนูนวล ส่วนนางจวนจะเอามันเป็นเมียบ่าวเมียอะไรก็ได้ทั้งนั้น แต่ห้ามมันเผยอหน้าเทียบเคียงหนูนวล ขอรับคุณแม่ แต่คุณแม่ต้องสัญญาว่าจะไม่ทำอะไรจวน แม่สัญญา ขอแค่ลูกยอมแต่งงานกับแม่นวลเท่านั้นก็พอ น้อย อีคุณหญิงสจี เฮ้ย น่าโมโห คิดจะยุ ให้คุณชายไปแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นเหรอ ไม่มีทาง จวนแค้นใจหนัก หาทางที่จะกำจัดคุณหญิงสจีเจ้าของบ้าน จวนเป็นคนทำอาหาร จึงแอบเอายาพิษใส่ในอาหารของคุณหญิง นี่แน่ นี่แน่นางคุณหญิง คิดจะหาผู้หญิงมาให้ลูกชายเหรอ ตายไปก่อนก็แล้วกัน โอ้ย ทำไมปวดหัวแบบนี้วะ ปวดหัวจริงๆ ลุกไม่ขึ้นเลยเนี่ย คุณแม่พักผ่อนน้อยหรือเปล่าครับ หมู่นี้ผมเห็นคุณแม่บ่นปวดหัว ก็ถ้าจะจริงเนี่ยนะ ปวดจริงๆเลย ปวดขึ้นทุกวันทุกวัน ยิ่งวันนี้ก็ยิ่งปวด นางป้อมซึ่งเป็นคนรับใช้ ประจำตัวของคุณหญิงสจีรู้สึกผิดสังเกต จึงแอบดู เพราะไม่ไว้ใจนวล นี่นางคุณหญิงกินให้ตายไปเลย ยิ่งแกกินข้าวของฉันไปเท่าไหร่ แกก็จะยิ่งตายเร็วขึ้นเท่านั้น นางจวนมันทำอะไรของมัน เอาผงอะไรใส่ในอาหารให้คุณหญิง หรือว่า นางป้อมแอบดูจึงเห็นว่าจวนวางยาคุณหญิงสจี เอ้า เล่าต่อสิยายกำลังสนุกเลย อุ้ยนางนี่ไม่ใช่นิทานนะเว้ยมันเป็นเรื่องจริงจะได้สนุกไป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 เสียเวลาไปทำความสะอาดบ้านเร็วๆพรุ่งนี้ท่านก็จะกลับมาแล้วเดี๋ยวไม่เสร็จ เอายายเล่าแค่นี้ก็เป็นหลอกให้อยากแล้วก็หยุดซะเฉยๆเออนะเดี๋ยววันหลังข้าเล่าให้ฟังเองไปทำความสะอาดบ้านไป ถ้าทำเสร็จข้าอารมณ์ดีเดี๋ยวข้าจะเล่าให้ฟังเอง เฮ้ยยายนะยายหนิงขึ้นไปทำความสะอาด ทำไปก็กลัวไปมีเสียงหมาหอนอยู่เป็นระยะทั้งที่เป็นเวลากลางวัน ยายนะยายไม่ยอมเล่าให้จบ กำลังสนุกอยู่เชียว หมานี่จะหอนอะไรกันนักกันหนาโอ้ยวังเวง หูนี่น่ะเหรอรูปคุณหญิงสจีท่าทางจะดุไม่เบาเลยนะเนี่ย นี่ก็คุณทีหล่อจัง อยากรู้จังว่าผู้หญิงที่ชื่อจวนสวยมากไหม <laughs> อยากเห็นข้ามากนักเหรอ แล้วแกจะได้เห็น เอ๊ะเสียงใคร ใครอะหนิงรู้สึกแปลกใจ พอก้มลงมองพื้นก็เห็นมีเลือด เลือดเลือดหนิงตกใจวิ่งหนีออกไปมีเสียงหัวเราะของจวนไล่หลัง <laughs> กลับมาแล้วเหรอไอ้ทัชชัยแกจะต้องรับกรรมที่พ่อแม่ของแก ย่าของแกก่อเอาไว้กับฉัน ยายช่วยด้วยยายช่วยด้วยช่วยด้วยอะไรอะไรนางหนิงอะไรฮะผีหลอกผีหลอกอะยาย อะไรของเอ็งเนี่ยข้าเข้าไปไม่เห็นจะเจออะไรเจอมันแต่เองเนี่ย จริงๆนะยายเลือดเต็มห้องเลือดเต็มห้องคุณทัชชัยเลย เอ็งอู้แล้วหาเรื่องหรือเปล่า ไม่ไม่ยายมาดูสิ ไหนพาข้าไปดู นี่ไงยายอ้าว หืมเอ็งตาฝาดแล้วนางหนิงไม่เห็นมีอะไรเลย ฉันสาบานได้นะยายฉันไม่ได้โกหก ขี้เกียจทำงานนะสิเอาผีมาอ้างทำต่อให้เสร็จคนเดียวด้วยนะมึง ยายยาย ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนแรกค่ะคลิปนี้หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะถ้าชอบก็กดติดตามให้กันด้วยนะคะ